ใครที่กำลังมองหาร้านขายไก่ตันราคาถูก พี่มีร้านมาแนะนำนี่เลย ร้าน SnowShop บริการขายไก่ตันราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน หรือว่าไก่ไม่ตันก็มีเหมือนกันนะครับ หากใครสนใจลองทักเข้าไปถามรายละเอียดที่เพจได้เลยครับ จะมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลา ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปเลยครับทุกคน อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ